อ้าวข้างหน้ามีอุบัติเหตุอ้อมสิอ้อมอ้อมอ้อมคว่ำแทนแล้วคว่ำคว่ำคว่ำนั่นนั่นบีบแต่มันไม่อย่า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 ฟูฟู ได้เว้ย ฮัลโหลสวัสดีครับกลับมาอีกครั้งสำหรับ GTA Online อีกรอบนึงนะฮะเดี๋ยวภาคนี้นะฮะเรามาเข้าสู่ Stunt Series กันนะฮะนั่นก็คือการขับรถแบบ stunt นั่นเองฮะซึ่งดูจากห้องนี้เห็นไหมฮะคนเยอะมากๆอย่างคือผมไม่ได้คาดหวังเลยว่าจะได้ที่หนึ่งนะฮะ <coughs> โอ้ โทษ จากครั้งก่อนก็เราแพ้ไปรอบนึงตอนแรกก็เหมือนจะชนะรอบแรกนะฮะแล้วก็โดนมันเบียดตกขอบถนนนะฮะเซ็งเป็ดมากเลยแล้วคราวนี้พอมารอบที่2จากคลิปก่อนนะก็ชนะตาแพ้ตาก็ถือว่าไม่เลวร้ายเรามาเลือกรถกันดีกว่านะฮะอันนี้ได้จากสภาพแล้ว เราควร เลือกที่อัตราการเร่งเยอะๆนะฮะพอถ้าสมมุติมันเป็นทาง เดี๋ยว City Air City Air ถ้าเป็นเมืองมีคำว่า Air เงี้ยมันน่าจะผาดโผนเพราะฉะนั้นเราควรเลือก รถที่ว่ามัน ที่มีอัตราการเร่งสูงเช่นคันนี้ฮะโอเคป่ะฮะ Continue เลย ควรเลือกที่มันอัตราการเร่งสูงเพราะว่า ไม่รู้อะผมมั่ว มันแล้วแต่คนอะบางครั้งเข้าใจไหมบางครั้งอะ max speed อะมันจะได้เปรียบเวลาแบบล่อนลงอะไรอย่างเงี้ยแต่พวกอัตราการเร่งเนี่ยมันจะ ได้เปรียบเวลาแบบขึ้นลงหรือเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอะไรประมาณนี้ที่มันซิกแซกอย่างเงี้ยฮะเราจะกลับมาแซงได้เร็วมากกว่านะฮะโอเคฮะตอนนี้รู้สึกจะหมดเวลาเรากด ready เรียบร้อยแล้วโอเควินนี่โทรสปาดโอเค นี่เราหลับตาอยู่ป่ะเนี่ยตัวละครแล้วเนี่ย โหขอบตาดำปิ๊ดปีเป็นหมีแพนด้าเลย มันลืมตาอยู่ป่ะเนี่ยมองไม่เห็น ปกติผมต้องใส่แว่นตาใช่ไหม นี่แว่นตาหายเฮ้ยเน็ตหลุดป่ะเนี่ย อ๋อมาแล้วโอ้ บีบแตรได้ฮะบีบแตรแปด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  รถแต่ละคันแรงๆทั้งนั้น ผมไม่ได้คาดหวังว่าจะได้ที่หนึ่งแต่ถ้าได้ก็ดีมากทำไมรถมันเบี้ยวๆอ่ะ เอาละฮะสำหรับการแข่งขันแบบรถนะฮะคุณจะต้องระวังจากการจู่โจมจากทางด้านหลังนะฮะ เพราะว่ามันจะชอบทำให้คุณรถเป๋ได้บางครั้งขับชนคนบางคนแล้วมันเวลาชนทีอ๋อแบบนี้แหละฮะ แย่จุงเบย ที่โหล <laughs> เอามีคนเอาเป๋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 เหมือนกันนะดิ <laughs> ชนมันเลย ไอ้นี่เป๋ฮะช้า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 ทำไมรถเราการเคลื่อนไหวมัน นี่ผมไปเลือกรถแรงอย่างเดียวอัตราการควบคุมแย่แน่เลยจะจะตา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 เอ้าได้มาที่10แล้วฮะอาจารย์ ตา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  สตัน คุมรถก่อนหมดแต่สตันแคมเฮ้ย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 โอเคฮะ เราอยู่บนอากาศเราสามารถควบคุมได้นะฮะก็ควบคุมมันให้ดีด้วยล่ะโอเคฮะเบียดซ้ายนิดนึง อย่างนั้นแหละแซงแล้ว <laughs> นี่แหละข้อดีของการรถที่มันเป็นแบบนี้อ้าวข้างหน้ามีอุบัติเหตุอ้อมสิอ้อมอ้อมอ้อมคว่ำแทนแล้วคว่ำคว่ำคว่ำน่านน่านน่านตรูไม่น่าเลย <laughs> ก็เห็นข้างหน้ามันมีจุดเกิดเหตุแล้วก็อ้อมสิใช่ไหมจะไปเผชิญมันทำไมล่ะใช่ไหมฮะคว่ำแทนเป็นไงล่ะรู้อย่างนี้ชนกับมันดีแล้ว กลับมาอันดับที่11นะฮะ อ้าวใครเปิดวิทยุฮะปิดเลยฮะปิดเลยฮะเดี๋ยว YouTube ฟ้องลิขสิทธิ์ปิดฮะคุณปิดสิปิดโว้ยปิดนะสุดยอด ปิดวิทยุกลางรถกลางอากาศด้วย เพราะทำไมมันช้าลงอ่ะอ๋อมีอย่างงี้ด้วยอ๋อเดี๋ยวพุ่งชนเดี๋ยวพุ่งชน มีการให้เราช้าลงด้วยได้โอเคฮะเข้าสู่ช่องแคบยิบลอนใต้นิดนึง ปึ๊ด เวลที่10ใช่ไหมฮะที่10มีแข่งทั้งหมดเท่าไหร่13คนใช่ไหมฮะฮะก็เราก็ลองบ๊วยดีๆนั่นเองแหละฮะ คือเวลาขับรถ คือผมก็ไม่ได้เล่น GTA นานนะก็ขอโทษด้วยแล้วกัน โอ้ยอาทิตย์9แล้วเอาที่1มันเข้าที่1กันไปแล้วอะเรายังแบบว่า ยังกับมันอยู่เลยเฮ้ย อ่ะสตันแคมอ่ะพอป้านไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีรถเสียหลักเฮ้ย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 ได้เปรียบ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  เอ้ยนั่นมีคนเสียหลักเว้ยมีคนเสียหลัก <laughs> สมน้ำหน้า <laughs> สุดยอด โอ้มีคนเสียหลักเว้ยมีคนเสียหลักอีกแล้วอ่ะแล้วอีกสักแป๊บหนึ่งรถจะคว่ำฮะโอเคฮะเบี่ยงซ้ายเบี่ยงซ้ายเบี่ยงซ้ายเมื่อกี้ตัดหน้ารถใครบางคนได้โอ้โห โอ้ยมันกลับมาตัดหน้าเราอีกแล้ว ไอ้พวก นี้นี่ โอ้ เดี๋ยวไอ้พวกที่หนึ่งมันโกงหรือเปล่าเนี่ย อ๋อไม่ใช่มันยังไม่เข้าเส้นชัยฮะ มันแค่บอกเฉยๆว่ากลับมาได้แซงที่หนึ่งเฉยๆโอเค ตรงนี้เข้าโค้งนิดนึงมีคนเสียหลักไว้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  เกลียดมันนะเกลียดอ้าวตัวเองก็เสียหลักเหมือนกันเหรอ กุ๊กกุ๊กกุ๊กกิ๊กกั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 ก อ้าวเฮ้ยไปมาก็ได้ที่6เว้ยเพราะว่าเริ่มมีคนงอนเนี่ยออกอะไรประมาณนี้อาจจะโดนที่1ตัดหน้าไงแล้วมันเสียอารมณ์จิตไงฮะ โอเคฮะกลับมาได้ที่6เอ้ยไอ้เหลืองบ้าเอ้าไอ้ตูดไอ้พวกบ้าทั้งหลายนั่นนั่นนั่นเอากันใหญ่เลยไอ้พวกบ้า บีบแต่มันบีบแต่มันไม่อย่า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 ฟูฟู ได้วะ เกือบแล้วโคตรเกือบเมื่อกี้ เหนื่อย ทำไมเล่นเกมมันต้องเหนื่อยด้วยเนี่ยโอเคฮะ stunt cam ช่างมันฮะเฮ้ยข้างหน้าไอ้สีเหลืองมันเสียหลักเว้ยมันเสียหลักมันคว่ำแล้วมันเอาแล้วมันเอาแล้วว้ายบีบแต่ไปมันแปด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 อ้าวข้างหน้าเสียหลักอีกแล้วแปดแปดอ้าวเวรกรรมเสียหลักด้วยคนอ้าวไม่เสีย ได้ speed boost นะฮะไม่เสียฮะ ตอนนี้ไม่มีใครมารบกวนเราแล้วฮะบรรยากาศช่างเงียบสงบมีตามจี้ตูดข้างหลังมา1คันนะฮะตอนนี้อยู่ที่เลเวล5อยู่ที่ลำดับที่5ไม่ใช่เลเวล5รถของเรามันซิ่งก็จริงฮะแต่การควบคุมกากมาก แม่ บรรยากาศเงียบสงบตามจี้ตูดมาอีกแล้วนะฮะเดี๋ยวมันจะชนตูดเราไหมวะเนี่ยชนแน่เลยชนแน่เลยน่าชนตูดไหมนั่นนะมันจะชนเราจริงๆด้วย มีคนแหกมีคนแหกฮะมีรถแหกฮะโอเคฮะข้างหน้าจะเป็นช่องแคบยูรอนต้าตรงนี้อันตรายนิดนึงโอเคกระโดดยิง ช้าๆนิดนึงอะระหว่างข้างหลังมันชนเราด้วยเนี่ยอย่างเงี้ยเข้าโค้งดีๆสวยงาม มันจะมีสัญญาณเตือนทำไมเนี่ยฮะโอเคขึ้นไปเลยลูกพ่อขึ้นไปเลยเอ้ยไออึดอาดยีดยาดช้าๆรถเลเวล99รถ99ล้อมีแสงแล้วเว้ย ตอนแรกก็จะเล่นกายกรรมรถตีลังกานะฮะไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวความจริงแล้วคราวนี้โอ้โหเสียเวลาฟรีเลย <laughs> โอเคฮะเราอยู่ ช้าลงอีกแล้วปื้ อยู่อันดับที่5ก็ไม่เลวร้ายฮะ เราต้องเข้าอุโมงค์ข้างหน้านั้นให้ได้ฮะดีๆฮะดีๆปื๊ดทำตั้งหน้าให้ตรงๆแล้วก็เข้าไปเลยและเกิดสมมติหน้าเราไม่ตรงเมื่อกี้ก็จะอาจจะแหกได้นะฮะอันตราย โอเคไม่เสียแรงเปล่าเฮ้ยมีคนบึ้มเว้ยเฮ้ยมีคนเข้าที่1ไปแล้วโอ้ยอย่าเพิ่งรีบสิ เราที่5ฮะ ปาด เฮ้ยความโอเคฮะเราเหลือเวลาอีกเท่าไหร่อ่ะหูพวกที่4มันเข้าช่องเส้นชัยกันไปแล้วอ่ะเรายังไม่เข้าเลยอ่ะ อีกนิดนึงฮะรอเราอีกนิดนึง เราจะเป็นคนอันดับที่5ฮะเฮ้ยมันมาแล้วมันตามมันตูดแล้วมาแล้วเฮ้ยอย่าแซงนะเว้ยอย่าแซงนะเว้ยอย่าแซงนะเว้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โห ได้ใจ เหนื่อย <laughs> อ้าว พี่ไม่ขับต่อแล้วพี่อ๋ออันดับที่12งอนอันไหนไปดูคันอื่นสิ ตบแป๊บปะตบปะตบแป๊บปบแป๊บปะตบปะตบแป๊บจอดับ มืดสนิทนี่เขาอ๋อมาแล้วอ๋อ เราชนะแล้วไอ้เขาเส้นใจไม่ทันแล้วเขาเส้นใจทันด้วยนะจะบอกให้นะตัวเอง <laughs> JP Job Point ทุกวันนี้ยังไม่รู้เลยว่า JP มันเอาไว้ใช้สำหรับแลกอะไร เพราะว่าเดี๋ยว ผ่านกาลเวลาไปจ้าจ้าจ้าไอ้เก่ง มันก็เก่งจริงอ่ะแหละ ได้ที่5ไหนดูนี่มันใช้รถอะไรมันใช้สปรังบัฟฟาโลเหรอฮะ กดไลค์ให้มันฮะกดไลค์ฮะไลค์ ดูอันดับที่3ที่เห็นป่ะเขาพนันไปด้วยเห็นป่ะเสียไปเลย10 US แต่ว่าคนแรกอ่ะมัน bet ไว้900อ่ะมันพนันไว้900แล้วมันก็ได้ด้วยอ่ะเอาคันไหนดีฮะนี่ดีกว่าไต่นี่ดีกว่าสตาร์วอล โอ้คนเลือกมอไซค์อ่ะ สงสัยได้แข่งมอไซค์อีกแล้วแน่เลย เอาเถอะ มอไซค์ก็มอไซค์แล้วก็มีฝีมืออยู่วงเล็บมั้งอี ช่วงเวลาที่ยาวนานที่สุดของ GTA 5 นั่นก็คือหน้า loading นั่นเองฮะมันก็เป็นเรื่องปกติของสัจธรรมมาที่ว่าเวลาเราเล่นออนไลน์เนี่ยเราจะต้องรอเพื่อนเราโหลดด้วยนะครับ ใช่ไหม เครื่องเราว่าเราโหลดเสร็จแล้วนะ หรือว่าเน็ตมันกะหรือเซิร์ฟเวอร์เขาช้า มาแล้วปิดวิทยุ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 อย่าให้เซ่เลยไอ้เรื่องวิทยุเนี่ย ขณะในเกม GTA ในภารกิจของบางภารกิจอะ เทรเวอร์มั้ง ไปทำภารกิจเขาอะแล้วตัวละครอะ มันก็จะพูดกันถูกต้องไหมฮะนั่นแหละฮะมีคนเอาเสียงตัวละครที่พูดนั้นอะมันไปทำเป็นเพลง อย่าเรียกเพลงอะไรมันเอาไปทำเป็นเพลงอะไรไม่รู้แล้วมันลงไว้ที่แล้วมันขายเพลงด้วยนะแล้ว YouTube ก็มองว่าภารกิจนั้นเป็นภารกิจ ลิขสิทธิ์โอ้อยากจะบ้าตายมันไม่ใช่เพลงเลยครับพี่ครับมันคือเสียงตัวละครคุยกันตัวเองจะมาทำเป็นเพลงทำให้คนอื่นลำบากอีก เราเลเวล68ค่อนข้างแก่มากกว่าชาวบ้านชาวเมืองเขานะฮะส่วนฝีมือการขับรถเราก็ยังแย่อยู่เหมือนเดิม <laughs> เฮ้ย อย่ามองถูกนะอย่างคนบางคนเนี่ยเลเวลน้อยอ่ะถ้าคิดในแง่ดีคือมันโดนแบนไปแล้ว เพราะว่ามันใช้ mod โกงแล้วเนี่ยมันไปซื้อ GTA มาเพื่อมาเล่นใหม่มองในมุมมองนี้อย่างนี้ดิ ใช่ไหมก็มีหลายคนนะที่ว่าแบบ โกงใน GTA อ่ะเพราะว่ามีช่วงหนึ่งฮะมีช่วงหนึ่งมีคนรายงานอยู่ว่า GTA V ภาค 5 เนี่ย GTA 5 ออนไลน์เนี่ย มีคนใช้แฮกเยอะมาก อ่ะเดี๋ยวเพิ่งบ่นฮะมาเลือกนี่ดีกว่านี่ฮะ อาคูมาเดี๋ยวเราเลือกอาคูมาแล้วกัน อัตราการเร่งสูงๆไว้อาคูมาฮะจัดไปฮะอย่าให้เสียแต่ว่า max speed ค่อนข้างน้อยนิดนึงแต่ก็ ฮะ อย่างนี้เลือกอาคูมาฮะเชิญอาจุมาเลย continue ฮะ แล้วก็ lady ฮะ lady and gentlemen we are playing Akuma <laughs> ชื่อรถแต่ละรถ ทำไมมันใส่หมวกกันน็อกแล้วทำไมเราไม่ใส่เฮ้ยแบบนี้ผิดพรบขับรถกรมขนส่งนะเนี่ย มันเลือกหมวกกันน็อกตอนไหนแล้วมันเป็นตอนกลางคืนด้วยสิฮะประเด็นตายละ นั่นเสียงรถมอเตอร์ไซค์มันเหรอนะ โอ้โห โอ้โห สาบานได้ว่านั่นเสียงมอเตอร์ไซค์มันไปแล้วมันไปแล้วปล่อยให้พวกเก่งมันไปก่อนเพราะมันจะไปไฟกันข้างหน้านะฮะมันจะชนกันระเบิดเถิดเทิงเลยแล้วเราก็ค่อยแซง ข้างหลังนี้อันนา แหกฮะแหกแหกแหกไอ้พวกแหกไอ้พวกกาก <laughs> เราก็เกือบโอ้โอ้ ไปด่ามันไปเยอะเป็นไงล่ะ ตอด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 อมันเป็นช่องแคบเมืองจริงด้วยเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้เฮ้ย เฮ้ยอย่างนี้มันเอายังเอามาเป็นสนามแข่งอุ้ยอุ้ยอุ้ยเราชนมันว่ะเห็นป่ะเห็นว่ามันไปนู่นเลย <laughs> อุ้ยผมยังไม่คิดเลยเนี่ยว่าถนนเมื่อกี้มันยังเอาไว้แข่งมอเตอร์ไซค์ได้ เอาละฮะมีคนแหกโค้งไปเยอะเหมือนกันนะฮะ เราจะขึ้นสู่เบื้องบนแล้วเราแซงมันแล้วเพราะอัตราการเร่งเราเยอะแต่ทำไมมันไปแรงกว่าเราวะไม่เป็นไรฮะปล่อยให้มันแหกโค้งไปฮะมันแหกไปฮะ มันเก่งไอ้พวกนั้นให้มันไปก่อนเลย นั่นแหละดีมาก ที่7รออีกนิดหนึ่งอืดแซงมันแล้วฮะอย่าเพิ่งอู้ ดูดูตู้ดูตู้ดูตู้ซ้ายนิดหนึ่งซ้ายนิดขวาหน่อยระวังแหก แหกแล้ว ทำไมมันไม่รีไทายเราวะออกรถสิพวก โอ้ ที่9เลยสมน้ำหน้าสมน้ำหน้าตัวเองเนี่ยแหละฮะ เป็นไงล่ะอยากไปไฟกับเขาเป็นไงมันชนเราแหกเลย แหก ที่9ไม่เป็นไร มันน่าจะมี2แลบมั้งฮะวิ่ง2รอบอย่างน้อยมันก็น่าจะมีคนที่ถอดใจไม่ก็ อะไรสักอย่างนะฮะเดี๋ยวเราก็ ค่อยๆขึ้นไต่นำมันขึ้นมาเองแหละนะฮะ เอาอะไรอีกแล้วเนี่ยช่องลอดอะไรโอ้โห what the อ๋อตกใจเอ้ยอดได้ speed boost ฮะอย่าบอกนะมีคนเข้าที่1ไปแล้วอะ ใช่เหรอผมไม่พูดใหม่อีกรอบหนึ่ง มันเข้าที่1ไปแล้วจริงอะใช่เหรอ จริงเหรอ มันเข้าที่1ไปแล้วจริงเหรอมันบอกมัน new record อ๋ออาจจะเป็นต่อรอบมั้งแลบอะไรอย่างเงี้ยฮะเพราะว่านี่ผมยังวิ่งไม่ถึง2รอบเลยนะยังไม่ถึงสักรอบเลยนะ ถ้ามันชนะไปแล้วเมื่อกี้นี่ผมคงอุ๊ยแซงมันได้เว้ยแซงว่ามันแหกโค้ง พอๆกันกับเราเซอร์ซ่าแบบเราเมื่อกี้แหละนะฮะถ้าผมไม่พลาดตรงนี้ในณจุดแรกเอ้ยอาจจะเป็นอันดับที่ 3-4 ก็เป็นไปได้แต่เนื่องจากพลาดเยอะไปหน่อยนะฮะโอเคฮะอืดนะอืด ไม่เสียเวลาไปเลยเย่ อันดับที่8ฮะไต่ขึ้นมาหน่อยนึง คือผมอาจจะไม่ใช่คนขับรถที่เก่งดูแล้วดูผมแล้วอย่างหงุดหงิดแล้วกันนะดูแค่บันเทิงพอโอเคป่ะฮะบางคนอาจจะแบบแม่งขับรถกากชิบหายเลยอะไรประมาณนี้นะฮะ ก็ มันก็มีมันขึ้นอยู่กับโชคด้วยแหละว่าคุณจะได้ คนแข่งที่กวนตีนไหมอะไรเงี้ยถ้าสมมติเจอคนแข่งที่กวนตีนเขาก็จะชนให้คุณแบบตกโลกอะไรเงี้ยมี อย่างเมื่อกี้สังเกตไหมถ้าสมมติแบบใครที่อยู่แบบขอบๆอะไรเงี้ยแบบใกล้จะตกขอบโลกอะไรเงี้ยตกแหกถนนอะไรเงี้ยเขาก็จะพยายามชนคุณให้ตก คืออย่าว่าเลยคือผมบางครั้งผมก็ชนเขาตกเหมือนกันไม่ได้ตั้งใจชน แต่ผมก็ไปชนเขาตกไงตกถนนกระเด็นไปไกลเลยด้วย อาจจะแบบเน็ตผมมันกากด้วยแล้วเกม GTA มันเกมประเทศอะไรล่ะใช่ไหมปิงมันก็ต้องเยอะอยู่แล้ว อ่ะเวลลำดับที่7ฮะ อ่ะเล็งให้ตรงกลางฮะ speed boost หน่อยนานสักนิดก็ยังดีเฮ้ยมันเข้าเส้นชัยกันแล้วฮะ เข้าเส้นชัยกันแล้วเรายังอยู่อันดับที่7อยู่เลย พวกนี้มันเก่งไปไหนเนี่ยไอ้พวกเน็ตดีไอ้พวก ping ดีไอ้พวกเน็ต ไอ้พวกประเทศสร้าง GTA ก็คือเกม GTA มันอยู่ประเทศอะไรมันก็จะอยู่มันเซิร์ฟเวอร์มันก็จะตั้งอยู่ที่นั่นไง ping ก็จะไม่เยอะเข้าใจป่ะฮะแต่ของเราอยู่ประเทศ เอเชีย ping มันจะเยอะมากผมพนันได้เลยขั้นต่ำ200ฮะเราได้ที่6เหรอ จริงอ่ะ เอาที่6ก็ดีดิมันก็ไม่ดีหรอกจริงๆมันควรได้ที่1นั่นแหละ <laughs> แต่ก็ดีกว่าได้แบบอันดับโลโลนะฮะ เอาไอ้นี่มันเป็นอะไรอ่ะไอ้นี่ยอมแพ้ไปแล้วนะอ๋อมันไม่ได้ยอมแพ้ฮะมันแหกเอ้ามันขับรถเล่นแล้วฮะมันยอมแล้วนะฮะไอ้พวกนี้มันขับรถเล่นแล้วฮะมันเหมือนแบบกูไม่แข่งแล้วแข่งไปก็เท่านั้น ไม่ชนะแล้วฉันได้ที่12แล้วจะทำไม แล้วจะทำไมเหลือเวลาอีกหมดเวลา ได้ที่6ตอนแรกก็นึกว่าได้ที่7ก็โอเค มั้ง โอเคฮะ ก็ได้เงินมา 3,600 ก็โอเคฮะ เล่นเกมเพื่อความบันเทิงนะฮะ จ้า ไอพ่อคนเก่ง ไอเดนนี่คิงพอต <laughs> นะฮะ ก็เล่นเกมเพื่อความบันเทิงนะครับ ก็ไม่ต้องเครียดมากทำไมมันสีแดงกันหมดวะอ่ะ กดไลค์ให้มันนิดนึงนะ โอเคฮะ ถ้าสมมติมีโอกาสหน้านะฮะ ก็อาจจะได้กลับมาเจอกับเกม GTA Online ใหม่กันได้อีกรอบหนึ่งนะฮะ ขอบคุณที่ติดตามชมฮะสำหรับวันนี้สวัสดีฮะ บ๊ายบาย